สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน ใจหาย พิธีกรชื่อดังขายบ้านหรูที่ไทย เตรียมย้ายไปใช้ชีวิตที่อเมริกา เตรียมตัวย้ายไปอยู่ที่ประเทศอเมริกาแล้ว เพื่อชีวิตที่ดีของครอบครัวสำหรับวิลลี่แม็กอินทอชล่าสุดวิลลี่ได้ควงคู่กับเพื่อนซี้อย่างเสนาหอย ออกมาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ว่าเราหาย่านแถวโรงเรียนลูกอยู่ เรามีความจำเป็นที่ต้องขายบ้านเพราะเราต้องดูฮวงจุ้ยใหม่ว่าท้องมังกรมันอยู่ตรงไหน เราจะฝากบ้านไว้กับเพื่อนบ้านได้อย่างปลอดภัย เสนาหอยบอกว่าตอนเขาบอกผมว่าหอย กูจะย้ายไปอยู่อเมริกานะ ตอนนั้นหัวใจผมเต้นแรงมาก ชีวิตของเราจะอยู่กันคนละครึ่ง เราจะอยู่ยังไง เราอยู่กันมานานมาก แต่วันหนึ่งที่เขาพูดแบบนั้น ความรู้สึกคือกูจะย้ายตาม ตอนนั้นมันเหมือนอะไรถล่มลงมา วิลลี่เผยว่าเราบอกเขาสั้นๆ เราไม่คิดว่าจะแยกจากเขา เราเกิดมามีเนื้องอก ถึงแม้ว่าหมอจะทักแล้วว่าผ่าออกเถอะ เราก็บอกว่าไม่ได้ ข้างในผ่าออกมามีฟันมีผมแล้ว มันเป็นตัวแล้ว แต่มันตัวแค่นี้อยู่กับมันไปก่อน ใจไม่คิดจะห่าง แต่มันจำเป็นเพราะเราเป็นหัวหน้าครอบครัว ภรรยาอยากให้ลูกไปเรียนที่อเมริกา เราก็จะย้ายไปอยู่ที่นู่นเยอะและเบางานให้น้อยลง วิลลี่เผยอีกว่าระยะเวลาเดินทางตอนแรกกะเอาไว้ว่าสิ้นปีนี้หรือกลางปีหน้า เตรียมไปบอสตันให้ภรรยาไปดูโรงเรียนลูกก่อน เราไม่ได้รีบไปเรื่อยๆ เราต้องเลือก location ที่เขาโอเค เราต้องวางแผนพอเขาไปกับผมต้องทำงานอยู่ สิ่งที่วางแผนคือคิวงาน ลือเธอคนนี้เตรียมเป็นนางเอก Happiness บทเดียวกับฮันฮโยจู หลังมีข่าวลือเล็ดรอดมาว่าไทยเตรียมรีเมคซีรีส์ซอมบี้เรื่องดังของเกาหลีอย่าง Happiness ที่นำแสดงโดยพัคฮยองชิกและฮันฮโยจูที่สร้างชื่อเสียงฮือฮาไม่น้อย พร้อมรอลุ้นว่าใครจะรับบทในเวอร์ชั่นไทย ล่าสุดเว็บดังเปิดเผยข่าวลือว่า คนที่จะมารับแสดงเป็นยุนแซมนางเอกตำรวจสาวสุดเท่สู้ซอมบี้เวอร์ชั่นไทย อาจจะเป็นบัวนรินทิพย์และจองอีฮยอนตำรวจนักสืบแผนกอาชญากรรมรุนแรงอาจจะเป็นเจต เจตพิพัฒน์และดำเนินการสร้างโดยค่าย True CJ อย่างไรก็ตามรอลุ้นความชัดเจนอีกครั้งสำหรับ Happiness บอกเล่าเรื่องราวของโลกยุคหลังโควิด -19 ที่แม้สังคมจะผ่านพ้นการเผชิญโรคระบาดโควิด -19 ไปแล้ว แต่จู่ๆวันหนึ่งก็เกิดโรคระบาดชนิดใหม่ขึ้น ที่คนเรียกว่าโรคคนคลั่ง ซึ่งหนึ่งในพื้นที่ที่ต้องถูกล็อกดาวน์อย่างกระทันหัน เนื่องจากสันนิษฐานว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่เป็นจำนวนมากคืออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองเซยัง ซึ่งที่แห่งนี้จัดสรรชั้นบนเป็นส่วนที่เปิดขาย ขณะที่ชั้นล่างๆเป็นส่วนที่เปิดให้เช่า เรื่องราวก็ได้เผยให้เห็นถึงความวุ่นวาย ความเห็นแก่ตัวของคน ความเหลื่อมล้ำทางชนชั้น ขณะที่ทุกคนต่างตกอยู่ในอันตรายจากวิกฤตนี้ ประทับใจนนกุลยอมทำสิ่งนี้เพื่อแอปทักษะอ่อน บอกเลยซึ้งหนักมาก ด้านแฟนๆกดไลค์รัวๆ หลังจากพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นคุณพ่อของนางเอกสาวแอปทักษะอ่อน ซึ่งมีบุคคลหลากหลายวงการเดินทางมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย ณ วัดธาตุทองกรุงเทพมหานคร และหนึ่งในนั้นคือพระเอกรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ที่คอยอยู่เคียงข้างให้กำลังใจแอป ตั้งแต่วันแรกพิธีสวดอภิธรรม ซึ่งทางนนกุลจะช่วยยืนเสิร์ฟน้ำและช่วยต้อนรับพี่น้องในวงการบันเทิง ตลอดทั้ง 5 วันที่ผ่านมา อีกทั้งช่วงพิธีฌาปนกิจ คุณพ่ออนุสรณ์ขณะที่แอปเตรียมตัวกล่าวคำอาลัยของคุณพ่อ ด้านนนกุลคอยเป็นกำลังใจ คอยห่วงใยเคียงข้างอยู่ตลอดทำให้เห็นถึงความอบอุ่นที่มีให้แอปอย่างชัดเจน โดยภายในรายการทัวร์มาลงด้านเป็กกี้ได้เผยถึงแอปและนนกุลเอาไว้ว่า ทราบข่าวจากวงในมาว่า ในวันงานของคุณพ่อแอป นนกุลมีคิวจะต้องอยู่ญี่ปุ่นกับครอบครัว แต่เขาไม่ได้ไปทริปญี่ปุ่นกับครอบครัว เพราะคอยอยู่ support แอป อีกทั้งยังบอกต่อว่านนกุลดูแสนดี เหมือนจะเป็นคำตอบหลายๆอย่าง ถ้าคบหากันจริงๆ อายุก็ไม่ใช่ตัวเลข ด้านพัสก็ได้เสริมว่า เพราะแอปก็เคยออกมาพูดว่า คนที่เข้ามาจีบเขายอมรับได้ในตรงนี้ก็โอเค โอ้ my god สาวไทยคนนี้โผล่เที่ยวเกาหลี ลิซ่าทำตัวเป็นเจ้าบ้านพาเที่ยว อัปเดตความเคลื่อนไหวของลิซ่า blackpink เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมา มีแฟนคลับบังเอิญเจอลิซ่าได้ออกมาเที่ยวที่คาเฟ่ในเกาหลี พร้อมกับเพื่อนสนิทอย่างเจเจและต้าหนิง และมีที่สะดุดตาคือรองเท้าสีเขียวนุ่มฟูเป็นลุคชิลๆ หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล แฟนคลับก็ต่างดีใจที่ลิซ่านั้น เธอได้ใช้ช่วงเวลาวันหยุดพักผ่อนออกไปเจอเพื่อนๆนั่นเอง เปิดราคาบ้านวิลลี่แม็กอินทอชที่ขายก่อนเตรียมพาลูกเมียย้ายไปต่างประเทศ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห วันนี้เราจะพาไปเปิดราคาบ้านหรูวิลลี่แม็กอินทอชที่ขายก่อนเตรียมพาลูกเมียย้ายไปต่างประเทศ เรียกได้ว่าทำเอาใจหายเมื่อพิธีกรดังวิลลี่แม็กอินทอชขายบ้านหรูเตรียมพาลูกเมียย้ายไปอยู่ต่างประเทศทำเอาเพื่อนรักเสนาหอยตั้งตัวไม่ทันโดยวิลลี่เสนาหอยมาเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ โดยวิลลี่ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่าผมจะส่งลูกไปเรียนที่อเมริกามีญาติอยู่ที่นั่นและภรรยาก็ตามไปด้วยส่วนตัวเรายังอยู่ที่นี่ทำงานแต่ก็บินไปหาบ้าง ซึ่งทางด้านเป็กกี้ก็ยังถามย้ำอีกว่าแต่มีข่าวว่าพี่จะขายบ้านเหมือนจะย้ายไปอยู่ที่นั่นแบบถาวรซึ่งวิลลี่ได้ตอบว่าพี่มีความจำเป็นต้องขายบ้านเพราะยุคของฮวงจุ้ยกำลังจะเปลี่ยนพี่ต้องทำบ้านใหม่ บ้านหรูที่เอกมัย7ชั้นก็ขายเพราะเมื่อก่อนเราอยู่กันเยอะแต่ตอนนี้เราอยู่กันแค่3คนพ่อแม่ลูกพื้นที่ไม่ต้องใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็จะย้ายมาให้มันเล็กลงเพื่อที่จะดูแลง่าย ซึ่งบ้านที่อยู่ตอนนี้มีคนจะซื้อแล้วตอนนี้เลยไปสร้างบ้านใหม่และย้ายไปเมกาแล้วเมกาบางนาไปเช่าอยู่ ซึ่งเมื่อทางด้านเป็กกี้ได้ถามต่อว่าสามารถบอกตัวเลขได้ไหมว่าขายไปเท่าไหร่ซึ่งด้านวิลลี่เปิดราคาบ้านหรูขายไป 40,000 กว่าล้านบาททำเอาเป็กกี้ถึงกับร้องโอ้โหออกมาซึ่งวิลลี่ได้กล่าวอีกว่ามันขายไปแล้วก็เอาไปเคลียร์แบงค์มันเหลือพอประมาณ ไก่จันจวงยอมเผยแล้วมรดกพุ่มพวงหลังเสียชีวิตใครได้ไปบ้างฟังกันชัดๆไก่จันจวงยอมเผยแล้วมรดกพุ่มพวงหลังเสียชีวิตใครได้ไปบ้าง จากกรณีที่เพชรภัควรรณลูกชายคนเดียวของพุ่มพวงดวงจันทร์ราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับต้องออกมาตอบคำถามที่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถามถึงมรดกที่แม่พึ่งทิ้งไว้ให้ลูกว่ามีมากเป็นสิบๆล้านแต่ทำไมยังมีปัญหาชีวิตว่าแม่พึ่งทิ้งมรดกไว้ให้เป็นสิบๆล้านยังมีปัญหาชีวิตอยู่อีกหรอเป็นถึงลูกราชินีลูกทุ่งไม่น่าเชื่อ โดยเพชรภัควรรณได้เผยว่านี่ก็เป็นอีกเรื่องนะครับที่ทุกคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับผมและตัวผมเองก็พยายามที่จะไม่ออกมาพูดเรื่องนี้เพราะผมก็มองว่าเรื่องมันก็นานมามากๆแล้วแต่เหมือนหลายๆคนก็ยังมีคำถามเพราะฉะนั้นผมขออธิบายนะครับ ในเรื่องมรดกหรือทรัพย์สมบัติของคุณแม่ในตอนที่คุณแม่เสีย ผมไม่ทราบนะครับ คุณแม่เสียตอนที่ผมยัง5 ขวบอยู่ครับ ผมยังเด็กมาก ผมเลยยังไม่รู้เรื่องอะไร สมบัติคุณแม่มีอะไรบ้าง มูลค่าเท่าไหร่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบครับ ปัจจุบันคุณแม่เสียชีวิตมาแล้ว 31 ปี สำหรับผม ผมมองว่าเงินถูกใช้ไปทุกวัน มันก็มีวันหมดของมันครับ แต่ส่วนของมรดกที่ทุกคนพยายามจะถามถึงกัน ผมก็พูดตามตรงในส่วนของผม ผมไม่มีครับ และไม่เคยคิดที่จะต้องมี หรือว่าได้อะไรในส่วนนั้น ผมก็ยังทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนทุกคน ไม่ได้มีชีวิตพิเศษไปกว่าใคร ทุกวันนี้คอนโดก็ยังผ่อนธนาคารอยู่ ไม่ได้มีที่อยู่จนผมต้องไปนอนวัด ผมก็เคยมาแล้ว ผมเป็นลูกชายของราชินีลูกทุ่งแต่ชีวิตของผมก็ไม่ได้เป็นเจ้าชายเหมือนอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ เหตุผลที่ผมพูดออกมาในครั้งนี้ ผมไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดผม แล้วก็ปิดโอกาสในการทำงานของผม ไม่อยากสนับสนุนหรือว่าให้โอกาส เพราะมองว่าผมมีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ยังไงขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ยิ้มพร้อมกับยกมือไหว้ และล่าสุดไก่จันจวง ก็ได้ออกมาเผยเรื่องที่หลายคนคาใจ มรดกราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์ หลังเสียชีวิตถูกแบ่งเป็นกี่ส่วน โดยเธอนั้นได้กล่าวว่า สมบัติราชินีลูกทุ่งมันเป็นอสังหาซะเยอะ เงินสดไม่ได้มีมากมาย อย่างที่บอกมันเกิน10อยู่แล้ว แต่ 31 ปีผ่านไป อะไรไปทางไหน เราตอบให้ไม่ได้ ถ้าเป็นยุคนี้ก็เป็นร้อยล้านนะ ลิขสิทธิ์เพลงไม่ได้เป็นของพี่พึ่ง พี่พึ่งเป็นคนที่รับจ้างร้อง สมัยก่อนอาจจะมีแบ่งค่าเปอร์เซ็นต์ แต่พี่พึ่งไม่มีสิทธิ์กับลิขสิทธิ์เพลงต่างๆ ทุกอย่างอยู่ที่คนแต่ง พี่พึ่งไม่ได้เลยสักบาท เป็นผู้รับจ้างร้องเท่านั้น มรดกตอนนั้นมันถูกแบ่งออกเป็น4ส่วน ส่วนของพ่อแม่ เขากับลูก ส่วนของพ่อกับแม่นั้น พ่อไม่ได้มา พี่พึ่งป่วยอยู่ปีหนึ่ง ค่ารักษาค่าดูแลต่างๆ รู้สึกจะเป็นเงินของบริษัทท็อปไลน์ แล้วไม่ได้คืนเพราะพี่พึ่งเสียชีวิตไป ส่วนของเพชร เราไม่ได้ล่วงรู้อะไรต่างๆของเขา ตอนนั้นเขาก็ยังเด็ก นานาทุกคนก็ลำบาก สำหรับเพชรสิ่งที่ได้มากกว่าสมบัติคือ การที่เขาได้เป็นลูกพี่พึ่ง เขายังมีแฟนเพลงของแม่เขา มีคนที่รักเขาด้วยตัวเขาเอง ต้นสังกัดคู่รักคนดังไม่ยอมแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด หลังมีผู้ปล่อยข้อมูลเท็จ fake news ในโลกออนไลน์ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียและมีเจตนาใส่ร้าย เป็นอีกคู่หนึ่งคนรักคนบันเทิงที่เป็นขวัญใจวัยรุ่นยุคนี้สุดๆสำหรับคู่ของเจเจกฤษณภูมิและแฟนสาวต้าเหนิงกัญญวีที่บอกได้เลยว่ายิ่งคบกันยิ่งหน้าเหมือนกันขึ้นเรื่อยๆ แถมทางด้านเจเจก็ยิ่งหลงคลั่งรักแฟนสุดๆที่มักจะชมแฟนสาวให้เหล่าแฟนคลับได้ยินและอิจฉาอยู่เรื่อยๆจนเจ้าตัวนั้นได้สร้างตำนานวลีเด็ดไว้อีกด้วยว่าก็แฟนผมสวยอะครับผมก็อดไม่ได้และล่าสุดอยู่ดีๆก็มีประเด็นที่ทำเอาด้านต้นสังกัดของทั้งคู่ไม่ขอนิ่งเฉยใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดเนื่องจากมีผู้ไม่หวังดีหรือชาวเน็ตรายหนึ่งทำตัวไม่น่ารักปล่อยข้อมูลเท็จที่สร้างความเสื่อมเสียให้แก่ทั้งคู่ ล่าสุดทางด้าน QOW Entertainment ต้นสังกัดของคู่รักคนดังอย่าง เจเจกฤษณภูมิและแฟนสาวต้าเหนิงกัญญา ได้ออกมาแถลงการแจ้งชัดดำเนินคดีถึงที่สุดหลังพบบุคคลไม่หวังดีหรือมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาปล่อย fake news ข้อมูลเท็จที่สร้างความเสียหายให้แก่เจเจต้าเหนิงโดยทางต้นสังกัดได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าจากการที่ในสื่อสังคมออนไลน์มีผู้ใช้ที่ใช้ข้อมูลผิดข้อมูลเท็จสร้างความเสื่อมเสียและเจตนาใส่ร้ายพร้อมทั้งบิดเบือนความเป็นจริงต่อสาธารณชนส่งผลกระทบต่อเจเจกฤษณภูมิพิบูลสงครามและต้าเหนิงกัญญวีสองเมือง ทางบริษัท QOW Creation จำกัด ซึ่งเป็นต้นสังกัดของศิลปินขอชี้แจงว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงและเล็งเห็นว่าทางผู้โพสต์มีเจตนาที่สร้างความเสียหายและก่อให้เกิดการดูหมิ่นและเกลียดชังโดยไม่ได้รู้สึกผิดต่อสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ทางบริษัทจึงมีความจำเป็นในการปกป้องสิทธิและชื่อเสียงโดยชอบธรรมด้วยการปรึกษาทนายความเพื่อดำเนินคดีทางกฎหมายกับผู้ที่ละเมิดสิทธิ์อย่างถึงที่สุดโดยไม่ยอมความใดๆขอขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจมาณโอกาสนี้ QOW Entertainment ชาวเน็ตเสียงแตกหลังดีเจหนุ่ยโดนนางเอกดังตบหน้าสั่นพิสูจน์เล่นจริงเจ็บจริง งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเสียงแตกหลังดีเจหนุ่ยลงคลิปโดนนางเอกดังตบหน้าสั่นเพื่อพิสูจน์ตำนานเล่นจริงเจ็บจริง เรียกได้ว่าถือเป็นบุคคลที่สร้างเสียงเฮฮาให้กับทั้งเพื่อนในวงการและแฟนคลับอยู่เสมอสำหรับดีเจนุ้ยที่ไม่ว่าเจ้าตัวจะไปออกรายการไหนหรือไปทำหน้าที่พิธีกรก็จะทำให้คนที่ร่วมงานด้วยมีความสุขทุกครั้งล่าสุดดีเจนุ้ยได้ออกมาโพสต์คลิปเรียกเสียงฮือฮาโดยนางเอกตัวแม่อย่างแอนทองผสมตบหน้าสั่นแบบไม่ทันตั้งตัวโดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอเริ่มต้นจากการที่ดีเจนุ้ยตั้งข้อสงสัยในทำนองว่าเพราะอะไรถึงต้องใช้การแสดงแบบเล่นจริงเจ็บจริงซึ่งนางเอกสาวรุ่นพี่ได้ทำการอธิบายเบื้องต้นด้วยการแสดงให้เห็นความแตกต่างของผลลัพธ์ระหว่างตบหลอกกับตบจริงเพื่อไขข้อสงสัยก่อนจะกล่าวคำขอโทษต่อดีเจนุ้ยหลายครั้งขณะอยู่บนเวทีพร้อมเขียนแคปชั่นว่าไม่น่าไปสงสัยเรื่องพี่แอนเล่นจริงตบจริงเลยฮ่าฮ่าฮ่า ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์มากมายบางก็ว่าไม่เจ็บจริงอะนะคะฮ่าฮ่าโบสะเทือนบ้างละนุ้ยขี้สงสัยไงนุ้ยคือสีสันของงานวันนี้รักเสียงดังออกมาถึงนอกจอฮ่าฮ่าฮ่ารถมือแม่เป็นยังไงสถานไปทางหน้าเลยไหมสงสารแหละดูออกไหม แต่ก็มีอีกบางส่วนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า อันนี้บรีฟกันไหมเรื่องตบแต่ดูแล้วไม่ค่อยให้เกียรติกันเท่าไหร่เลยนะคะถ้าไม่ใช่คุณแอนตบคงดราม่าไปละหยอกแบบไม่น่ารักเท่าไหร่เอาจริงนี่สงสารคุณนุ้ยอะต้องทำงานต่อด้วย เอาแล้วเบียร์ The Voice ฟาดหน้าหงายหลังมือดีปล่อยรูปหลุดไม่หยุด นักร้องสาวเสียงใสเบียร์ The Voice ไม่ทนออกมาโพสต์แฉกลับพร้อมฟาดเบาๆรอรับหมายหน้าบ้านหลังเกรียนคีย์บอร์ดปล่อยรูปไม่หยุด หลังกรณีของนักร้องสาวเบียร์ The Voice หรือเบียร์ภัสรนันท์ได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวข้อความชี้แจงประเด็นที่เจ้าตัวถูกเพจเพจหนึ่งได้นำภาพลับของเธอออกมาเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต ด้านเบียร์ได้ยอมรับว่าบุคคลในภาพนั้นคือตนจริงโดยเธอได้ทำการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายไปแล้ว เนื่องจากภาพและคลิปไม่ได้รับการยินยอมในการเผยแพร่จากเธอ ต่อมาเบียร์ก็ได้ออกมาอัปเดตสภาพจิตใจหลังเกิดประเด็นดังกล่าวซึ่งเธอได้เผยว่าไม่ได้เป็นอะไรแล้วอดีตก็คืออดีตช่วงนี้ทำงานแฮปปี้ดีครั้งนี้ได้รับบทเรียนแต่ไม่จำเป็นต้องไปจมกับมัน ล่าสุดเบียร์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังมีเกรียนคีย์บอร์ดปล่อยภาพหลุดของเธอไม่หยุดพร้อมกับแฉกลับอีกทั้งยังฟาดเบาๆเอาไว้ว่าสวัสดีชายแทร่รับมงกุฎต้อนรับวันหยุดนะคะแปะมาแปะกลับไม่โกงเหมือนกันแฮชแท็กในเมื่อไม่หยุดก็ไปต่อกันที่รอรับหมายและยังได้โพสต์ใต้คอมเมนต์ต่อว่าเมื่อทำผิดขอโทษไม่ใช่ปิดเฟซใช่ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นอาทิ หมดยุคสาวๆต้องรู้สึกอับอายเมื่อถูกข่มเหงแล้วค่ะ แฉมาแฉกลับเตรียมตังไว้นะคะ เจอของจริงเป็นไง คุณเบียร์คือต้นแบบของหญิงยุคใหม่เลยค่ะ คนแบบนี้ต้องให้รางวัลเป็นหมายศาลค่ะ เอาออกจากราชการด้วยค่ะ เท่มากค่ะชายแท้ หาจ่ายเขาให้ครบด้วยนะ เอาให้ถึงที่สุดเลยคนแบบนี้ หมายศาลเท่านั้นที่คู่ควร จัดหนักเลยครับคุณเบียร์ ก็ขอให้คุณเบียร์จัดหนักให้เป็นเคสตัวอย่างเลย ส่วนตัวไม่เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้ครับ ไปให้สุดครับน้องเบียร์ รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นเป็นต้น อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ